จากบริษัทที่เป็นเหมือนสายลับให้กับ Pentagon ปัจจุบันกลายเป็น AI ที่บริษัทเอกชนทั่วสหรัฐแย่งกันใช้ ไตรมาส 3 รายได้โต 65% กำไรโต 118% year over year รัฐบาลใช้บริษัทนี้วางแผนการรบ เอกชนใช้บริษัทนี้เพิ่มกำไร บริษัทนั้นก็คือ Palantir ไตรมาส 3 ที่ผ่านมา บริษัทมีพัฒนาการอะไรบ้าง และยังสามารถเติบโตต่อในอนาคตได้อีกหรือไม่ ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacky Insight ช่องที่เราจะพาคุณเข้าใจการลงทุนลึกกว่าที่เคย ไม่ใช่แค่ดูราคาหุ้น แต่เจาะไปถึงแก่น Insight ของเกมธุรกิจที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้ก็จะพามา recap ภาพรวมของงบหุ้น Palantir นะครับ หรือว่าตัวย่อคือ PLTR นะครับ โดย Core Business เดิมเนี่ยมันคือการเขาทำเกี่ยวกับ Cyber Security ของภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้กับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเริ่มขยายธุรกิจนะครับไปยังฝั่งของ Commercial หรือว่าภาคเอกชนในสหรัฐ แล้วก็ภาครัฐที่นอกเหนือจากสหรัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวภาพรวมงบ Q3 เป็นยังไง เดี๋ยวพาไป recap กันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาที่ Business Update ก่อนนะครับ โอเค มาที่สไลด์แรกเนี่ย มาถึงก็เขาก็ขิงเลยนะครับ ภาพนี้เนี่ยจะถูกอธิบายด้วยคำว่า rule of 40 rule of 40 หมายถึงอะไรนะครับ มันคือการเอาอัตราส่วนทางการเงินนะครับ 2 ตัวก็คือ adjusted operating margin หรืออัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงาน เอาไปรวมกับ revenue growth หรือว่าอัตราการเติบโตของรายได้นะครับ2 ratio นี้เนี่ยบวกกันถ้าเกินกว่า 40% เนี่ยจะถือว่าเข้าข่าย rule of 40 นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ rule of 40 นะครับ พอเอา operating margin บวกกับ revenue growth เนี่ย มันกลายเป็นว่า Palantir เนี่ยเกินกว่า rule of 40 จะเป็น rule of 80 นะครับ เกินกว่า 80 นะครับ จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปชัดๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น Q2 เนี่ย ปี 2025 เนี่ย operating margin บวกกับ revenue growth เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 94% นะครับ Q3 เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็น 114% นะครับ สูงมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับ top 25 market cap company globally หมายถึงว่าเอาบริษัททั่วโลกเลยเนี่ยมาเรียงตาม market cap แล้วก็มา ranking ตาม market cap แล้วก็เอาเฉพาะ top 25 จะเห็นได้ว่า Palantir เนี่ยอยู่ top top เหมือนกันนะครับ จริงๆก็เดี๋ยวขอซูมอีกรอบหนึ่ง จริงๆเป็นรองแค่ NVIDIA บริษัทเดียวนะครับ ณ Q3 เนี่ยอยู่ที่ 114 แต่ NVIDIA เนี่ยอยู่ที่ 120%นะครับ ก็ถ้าเป็น NVIDIA เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ โอเค มากันที่ Business Update ก่อนนะครับ ภาพนี้เนี่ย ผมขอตั้งชื่อคำว่า 2 เทพแล้วกันนะครับ 2 เทพของอุตสาหกรรม AI บวกกับ Cyber Security นะครับ ตัวแรกคือ Palantir นะครับ ตัวที่ 2 คือ NVIDIA Move นี้เนี่ยมันคือการจับมือร่วมกันนะครับ เพื่อยกระดับ การใช้ข้อมูลในองค์กรนะครับ ในสไลด์เนี่ยเขาให้คำว่า decision intelligence หมายความว่าเป็นการประสานแพลตฟอร์มระหว่าง Palantir และ NVIDIA ทำให้การตัดสินใจของ AI ในองค์กรเนี่ยมันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ตัวแพลตฟอร์มที่มีการประสานกันเนี่ยมันคือPalantir API API เนี่ยมันจะย่อมาจาก Artificial Intelligence ก็คือ AI บวกกับแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ Ontology Ontology ก็เป็นหนึ่งใน tools ของPalantir เช่นเดียวกันนะครับ เอา 2 tools หรือว่า 2 แพลตฟอร์มนี้เนี่ย มาผนวกกับชิปของ NVIDIA นะครับ ซึ่ง ผลประโยชน์เนี่ยก็คือทำให้ระบบ หรือว่าความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูล หรือว่าการเชื่อมต่อข้อมูลโมเดล การเชื่อมต่อข้อมูลในการตัดสินใจเนี่ย สามารถทำได้แบบเรียลไทม์นะครับ ตั้งแต่การวิเคราะห์ การคาดการณ์ การประมวลผลนะครับ รวมถึง เจนเซนหวงเองเนี่ยเขาก็บอกว่า เขายกให้ Palantir Ontology เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Enterprise Stack ที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับ พูดง่ายๆคือ อวยกันเองนะครับอวยไปอวยมานะครับ ก็ move นี้ผมคิดว่า เป็น move ที่โหดมากนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองคือ มันเหมือนกับเป็นการเพิ่ม use case ให้กับ ทั้งสองบริษัท อย่างแรกเลยคือ เดิมทีเนี่ยเรามองว่า Palantir เนี่ย เป็น government cyber security in US ถูกไหมครับ แต่ว่า พอมันมี AIP หรือว่า AI platform เพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการไปจับมือกับ NVIDIA เนี่ย มันทำให้ภาพของ Palantir เนี่ยมันขยายไปนอกเหนือจาก Cyber Security จะเป็นในเรื่องของ AI เพิ่มขึ้นมาอีก ส่วน NVIDIA เวลาเราพูดถึง NVIDIA เนี่ยเรามักจะนึกถึงการ design chip การออกแบบชิป พวก GPU นะครับ พวก Hopper Ampere รวมถึงพวกชิป Blackwell ที่ใช้ใน Data Center Cloud หรือว่า AI เรามักจะนึกถึงพวกชิปที่ใช้ในกลุ่ม Hyperscaler แต่ move นี้เนี่ยมันทำให้ NVIDIA เนี่ยเพิ่ม use case ในเรื่องของ AI Enterprise มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Palantir ก็ทำให้ AIP ของตัวเองเนี่ย มันเพิ่มกำลังการประมวลผลนะครับ โอเค อัปเดตต่อมานะครับ NVIDIA โทษครับ Palantir and Lear are powering the future of automotive manufacturing สไลด์นี้เนี่ยเขาพูดถึงความร่วมมือระหว่าง Palantir และ Lear นะครับ ต้องบอกกันว่า Lear เนี่ย LEAR เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ การผลิตชิ้นส่วนรถยนต์รายใหญ่ นะครับ move นี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นการยกระดับการผลิตรถยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยแพลตฟอร์ม Palantir ที่ชื่อว่า Palantir Foundry เนี่ย ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ได้คมมากขึ้นนะครับทำให้ Lear เนี่ยสามารถ ประหยัดต้นทุนนะครับประมาณ 30 ล้าน ในช่วงต้นปี ของปี 2025 นะครับ แต่จริงๆ อันนี้ผมเอามาอัปเดตให้เฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้ว Lear เนี่ย ชื่อเสียงอาจจะไม่ได้ดัง แต่ว่าถ้าพูดถึงการประกอบหรือว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ของโลกเนี่ย Lear ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของ AIP Conference 8 นะครับ เป็นการประชุมที่ลูกค้า ที่ได้ใช้ AIP ของ Palantir เนี่ย มาแชร์ Case Study แล้วก็แชร์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาที่ภาพด้านซ้ายสุดก่อนนะครับ ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น Hospital for Special Surgery หรือว่า HSS นะครับ เขาได้แชร์ประสบการณ์ว่า มีการทำระบบอัตโนมัติในกระบวนการประกันสุขภาพ ซึ่งลดเวลาจาก 45 นาทีเนี่ย เหลือเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น แล้วก็ process ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าช่วงแรกๆมันอาจจะช้าหน่อย ในการ เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ระบบนะครับ ตั้งแต่พัฒนา ปรับปรุงแล้วก็เอามาใช้จริงเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาในการ ปรับปรุงเนี่ยประมาณ 5 สัปดาห์ ตั้งแต่ติดตั้งจนถึงใช้จริงนะครับ ซึ่ง ช่วงที่ใช้จริงเนี่ยก็จะลดจาก 45 เหลือ 5 นาทีนะครับ Case Study ที่2เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ American Airlines นะครับ เขาใช้ AIP เนี่ยในการปรับปรุงระบบ แล้วก็วางแผนเครือข่ายการบิน ซึ่งเขาบอกว่าประหยัดเงินประมาณ with tens of million of dollar ประมาณหลายสิบล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งระยะเวลาในการ ติดตั้ง ในการเรียนเนี่ยใช้เวลาแค่ 1 ปีนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ BP BP เนี่ยคือ British Petroleum จะเป็นบริษัทพลังงานในสหราชอาณาจักรนะครับ ก็เขาได้แชร์ว่า ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันเยอะไปนิดนึงคือreturn เนี่ย มัน triple getting triple return ประมาณ 3 หลักต่อปี ซึ่งเขาใช้ตัว AIP เนี่ยในการวางระบบบริหารจัดการผลิตน้ำมันนะครับ ผมก็พยายามเข้าไปอ่านนะ ก็ มันประมาณว่า 3 หลักต่อปีเนี่ยtriple digit ROI ต่อมานะครับจะเป็นการอัปเดตตัวเทคโนโลยีใหม่นะครับ จะชื่อว่า Multimodal Data Plane นะครับ ตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าเป็นระบบกลางที่ทำให้ข้อมูลทุกชนิด หรือAI แต่ละชนิดมันเชื่อมต่อแล้วก็ทำงานร่วมกันได้แบบอัตโนมัตินะครับ วัตถุประสงค์เนี่ย Palantir เขาต้องการที่จะให้บริษัทที่ใช้ AI เนี่ยใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งคุณสมบัติหลักๆเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 คุณสมบัตินะครับที่มีการอัปเดต เพิ่มขึ้นนะครับ1คือ any storage หรือว่า ความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลที่ซับซ้อนได้ทุกประเภท นะครับ2คือ any compute คือความสามารถในการใช้ engine หรือการประมวลผลการคำนวณอะไรก็ได้ อย่างเช่น SQL หรืออาจจะเป็น Python Cluster ภายในไม่กี่คลิกนะครับ3คือ any model any model คือความสามารถในการ รองรับโมเดลได้ทุกชนิดไอ้ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ภาษาอะไร ใช้โมเดลไหน มันต้องทำงานร่วมกันได้ ผ่าน AIP ของ Palantir นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Generative AI หรือ จะใช้ผ่าน สถาปัตยกรรม KLLM KLLM เนี่ยมันคล้ายๆกับ Architecture ที่ออกแบบโดย Palantir นะครับ มันจะทำงาน มันเหมือนกับเป็น Architecture ที่ทำให้พวก ChatGPT Claude หรือ Llama ต่อให้ระบบหลังบ้านมันไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ โอเค อัปเดตต่อมาจะเป็นในเรื่องของThe Nuclear Company นะครับ มีการประกาศความร่วมมือระหว่าง Palantir และ The Nuclear Company นะครับ ซึ่ง Nuclear Company เนี่ยเป็นบริษัทพลังงานด้านนิวเคลียร์ ของสหรัฐ เป้าหมายก็คือ ใช้แพลตฟอร์ม AI ของ Palantir ในการยกระดับ รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการออกแบบ การก่อสร้างและบริหารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รุ่นใหม่ ต้องยอมรับว่า ขออนุญาต spoil นิดนึงว่า ก่อนหน้านี้จะมีคลิปแล้วก็มีไลฟ์ที่ผม ทำกับอีกเพจหนึ่ง พูดเกี่ยวกับหุ้น CCJ หรือว่า Cameco นะครับ จะมี detail ในเรื่องของ พลังงานนิวเคลียร์ พูดถึงอุตสาหกรรม แล้วก็ความน่าสนใจของ CCJ นะครับ เดี๋ยว อาจจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเค ก็ขอกลับมาที่สไลด์นี้เหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายจริงๆเนี่ยก็คือการสร้าง 100 reactor นะครับ หรือว่า 100 เตาปฏิกรณ์ ซึ่งคาดว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้ AI ของ Palantir เนี่ย มันจะมีในเรื่องของ pace หรือว่า velocity ในการสร้าง อาจจะสร้างได้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น แล้วก็ ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ย อาจจะคาดหวังได้ อาจจะทำให้ต่ำลงได้นะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นใน part ของการเงินแล้วนะครับ Financial Update ในช่วง Q3 ที่ผ่านมานะครับ ภาพนี้ก็ ผมเอามาจาก fiscal.ai นะครับ ภาพรวมรายได้เนี่ย จะเห็นว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้น 74.17% year over year นะครับ จาก Q3 ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ 725 ล้าน US ดอลลาร์ ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,181 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นภาพสรุปนะครับ US Commercial นะครับ จะเห็นว่ารายได้ที่มาจากภาคเอกชน สักครู่นะครับ อ๋อโอเค ถูกแล้ว รายได้ที่มาจากภาคเอกชนนะครับ บวก 121% year over year บวก 29% Q on Q นะครับ แล้วก็ถ้านับเฉพาะ จำนวนลูกค้านะครับ US Commercial Customer Count หรือว่าลูกค้าเอกชนเนี่ย เพิ่มขึ้น 65%อันนี้คือในแง่ของจำนวนนะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยบวกขึ้นมา 9%นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ US Commercial Remaining Deal Value หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นยอดสัญญาที่จะรับรู้ ในอนาคต พูดง่ายคือว่า คล้ายๆกับ Backlog นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย US Commercial ตัวยอดรายได้ที่จะรับรู้ในอนาคตเนี่ยมันบวกขึ้นประมาณ 199% year over year เยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็นภาคเอกชนของสหรัฐนะครับ ถ้าเทียบเป็นรายไตรมาสเนี่ยบวกขึ้นมา 30%นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ US Commercial Deal Close หมายความว่าจำนวนดีล ที่มีการปิด ซึ่ง ส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนของ ดีลที่มีการปิดขั้นต่ำเนี่ย1ล้าน US ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ และถ้าเป็นดีลที่ ขั้นต่ำของเม็ดเงินเนี่ย5ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้น 5 เท่า นะครับ ส่วน US Commercial Total Contract Value เนี่ยหรือว่า ตัวสัญญาทั้งหมดนะครับณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1.3 billion ครับ1,300 ล้าน US ดอลลาร์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 342% year over year นะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นภาพของearning per share หรือว่า กำไรต่อหุ้นนะครับด้านซ้ายจะเป็น earning per share นะครับ 0.18 ดอลลาร์ต่อหุ้น ด้านขวาเนี่ยจะเป็น net income หรือว่ากำไรสุทธิ จะเห็นได้ว่า year on year เนี่ยบวกขึ้นมา 231% เยอะมากนะครับ จาก Q3 ปีที่แล้วเนี่ย 143.5 เพิ่มขึ้นมาเป็น 475.6 นะครับ และถ้าเกิดว่าดู Q on Q เนี่ย จาก 326 เพิ่มขึ้นมาเป็น 475 เนี่ย คิดเป็น growth rate ประมาณ 45.6%นะครับ ต่อมาจะเป็น operating margin นะครับ ถ้าเป็น operating margin หรือว่าอัตรากำไรจากการดำเนินงานเนี่ย อันนี้เป็น GAAP ก็คือจะเป็นตัวที่ report กับกลตตรงๆ คือรวมค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ทุกอย่างละ operating margin เนี่ย 33%นะครับ ภาพด้านขวาคือตัวเม็ดเงินนะครับ operating income ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ จาก 113 ล้าน US ดอลลาร์ในปีที่แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น 393 ล้าน US ดอลลาร์ในปีนี้นะครับ คิดเป็น growth rate ประมาณ 248% year over year แล้วก็ Q on Q เนี่ย 46% นะครับ โอเค อันนี้ก็สรุป Rule of 40 อีกทีนึง จะเห็นว่าบวกขึ้นมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ ทะลุ 114% นะครับ ก็ทวนอีกที Rule of 40 ก็คือ operating margin บวกกับ revenue growth นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพสรุป revenue growth อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น US revenue ผมเข้าใจว่าจะเป็นทั้ง commercial ก็คือภาคเอกชน บวกกับ revenue ที่มาจากภาครัฐ โตประมาณ 77% year over year นะครับ แล้วก็ 20% Q on Q เขาก็บอกว่า driven by acceleration in US commercial ตัวเร่งหลักๆเนี่ยก็จะมาจากภาคเอกชนของสหรัฐนะครับ อ่ะ ภาพนี้จะเป็น commercial revenue ของสหรัฐนะครับ จริงๆก็จะคล้ายๆกันคือบวกขึ้นมาได้ 121% year over year นะครับ จาก 179 เพิ่มขึ้นมาเป็น 397 นะครับ ส่วนถ้าเป็นรายได้จากภาครัฐของสหรัฐนะครับ ต้องบอกด้วยว่าภาครัฐของสหรัฐ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการขยายไปยังภาครัฐในยุโรปและอังกฤษแล้วนะครับ แต่ว่าสัดส่วนยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเป็นภาครัฐของ US เนี่ยเพิ่มขึ้น 52% year over year นะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเป็น commercial ภาค commercial เนี่ยจะเป็นภาพรวมแบบทั้งหมดเป็น global นะครับภาคเอกชนเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น 73% year over year นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น government revenue อ่ะ อันเนี้ยคือภาครัฐของทั่วโลกนะครับ ก็คือจะรวมทั้งสหรัฐบวกยุโรปบวกอังกฤษนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 55% year over year นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือสรุปภาพรวมรายได้อีกรอบหนึ่ง บวกขึ้นมา 63% year over year นะครับ จาก 726 ล้าน US ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,181 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ Driven by a continued acceleration of our US business โอเค หลักๆก็จะโตมาจากทางฝั่งของสหรัฐนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น total revenue เหมือนกัน แต่ exclude strategic commercial contract ความหมายก็คือเอา strategic commercial contract ออก <laughs> มันก็แปลตรงตัวต้องบอกงี้ว่า strategic commercial contract เนี่ยมันคือดีลขนาดใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นสัญญาที่ทำกับบริษัทอย่างเช่นพวก CoreWeave หรือว่า Airbus Airline ซึ่งดีลพวกนี้มูลค่าต่อดีลเนี่ยมันจะสูง เพราะฉะนั้นการที่จะโชว์ในเรื่องของ real operating เนี่ยหรือว่า real operation จริงๆเนี่ยมันจะต้องตัด strategic commercial contract ออก ซึ่งผมลองเทียบตัวเลขดู ถ้าเราตัดออกเนี่ยมันคือ 1.17 แต่ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันคือ 1.18 มันก็ต่างกันแค่ 10 billion 10 billion เนี่ยมันประมาณหมื่นล้าน เฮ้ย โทษครับ โทษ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  มันคือเนี่ยเดี๋ยวนะ 1.18 กับ1จุด let's say ว่า 1.17 0.01 มันคือ 10 million ขอโทษครับ 10 ล้าน อ่ะ 10 ล้าน ไอ้พวก big deal หรือว่า strategic deal เนี่ย มันตกประมาณ 10 กว่าล้าน ซึ่งเขาจะตัดตรงนี้ออก มันก็ไม่ได้กระทบกับภาพรวมมากนักนะครับ จะเห็นว่าพอตัด strategic commercial contract ออกเนี่ย รายได้มันก็โต 65%นะครับ ถ้ารวมก็โต 63 ก็ไม่ต่างกันมาก โอเค อันนี้ก็เป็น CapEx ด้านซ้ายเนี่ยเขาบอกว่ามีการ invest ใน API หรือว่า Artificial Intelligence Platform aggressively คือลงทุนอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ operating income หรือว่ากำไรจากการดำเนินงาน แต่เป็น adjusted นะ คือตัดพวก stock based compensation ออกรายการหลักๆ ก็คือพวก stock based นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า margin เนี่ยมันเพิ่มขึ้น Q3 ปีที่แล้วเนี่ย operating income เนี่ยอยู่ที่ 276 ล้าน US ดอลลาร์ ผมขอเรียกว่า operating margin แล้วกัน operating margin เนี่ยอยู่ที่ 38%เพิ่มขึ้น 5อ่ะ เพิ่มขึ้นประมาณเกิน 100%อะจาก 276 เขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเกิน 100%เป็น 601 ล้าน US ดอลลาร์ ในส่วนของ operating margin เนี่ยก็เพิ่มเป็น 51%เช่นเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นจำนวนลูกค้านะครับของ US Commercial year over year เนี่ยบวกขึ้นมา 65%นะครับ จาก 321 รายนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 530 ราย โอเค แล้วก็ customer เขาหรือลูกค้าทั้งหมดนะครับ เพิ่มขึ้นจาก 629นี่นะถูกละ 629 ขึ้นมาเป็น 911 รายนะครับ คิดเป็น growth rate ประมาณ 45%นะครับ แล้วถ้าเกิดว่านับเฉพาะ commercial customer เนี่ย บวกขึ้นมา 49% 49%นะครับ โอเค คิดว่าน่าจะเป็นสไลด์ท้ายๆแล้ว ภาพนี้จะเป็นดีลที่เขาปิดนะครับ จะเห็นว่า at least 1 million หรือว่าดีลที่มันมีมูลค่าขั้นต่ำ1ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยเขาปิดได้ที่ 204 ดีลนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นดีลที่มีมูลค่า at least หรือว่า มูลค่าขั้นต่ำ5ล้าน US ดอลลาร์เนี่ย เขาปิดได้ไปประมาณ 91 ดีลนะครับ ส่วนดีลที่มีมูลค่าขั้นต่ำ10 ล้าน US ดอลลาร์เนี่ย เขาปิดได้ไปประมาณ 53 ดีลนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ cash นะครับ ภาพรวมเงินสด รวมถึงรายการเทียบเท่าเงินสด และ US Treasury ก็คือพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 6.4 billion หรือว่า 6,400 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นภาพรวมของ cash flow from operation หรือว่ากระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน จะเห็นว่าจำนวนเม็ดเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้น จาก 420 เพิ่มเป็น 508ครับแต่ว่าถ้าดูในส่วนของ margin เนี่ยมันลดลงนะ ก็คือ จาก 58%เนี่ยเหลือ 43% นะครับ cash flow from operation เทียบกับรายได้เนี่ย margin มันลดลง แล้วก็ถ้าดู free cash flow ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ หมายถึงว่า margin นะลดลงแต่ว่า จำนวนเม็ดเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 435 เพิ่มขึ้นเป็น 540 นะครับ โอเค แล้วก็ ภาพนี้เป็น outlook ใน Q4 ที่เขาให้มานะครับ revenue เนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณ 1.3 billion นะครับ แล้วก็ adjusted operation หรือว่า กำไรจากการดำเนินงานเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 695 ถึง 699 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง จริงๆ ภาพด้านซ้ายก็จะลิงก์กับภาพด้านขวานะครับ เพราะว่า งบเนี่ยมันประกาศออกมา 3 ไตรมาสแล้ว ถ้าไตรมาส 4 มันตรงเนี่ยอันด้านขวามันก็ตรงนะครับ ขอสรุปก็คือว่า รายได้รวมทั้งปีเนี่ย ไอ้ guidance ที่เขาให้มาเนี่ย ถ้า Q4 เขาทำได้เนี่ย ถ้า Q4 เขาทำได้ตรงเป้าเนี่ย มันจะทำให้รายได้รวมทั้งปีเนี่ย บวกขึ้นมา 53% year over year นะครับ แล้วก็ ตัวที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่น cash flow ก็คิดว่าน่าจะโตประมาณ 75%นะครับ operating margin โทษครับ income from operation เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 2.1 billion นะครับ โอเค ภาพนี้ก็เป็น Key Metric อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจ โอ้ ขออภัย เลขมันบัง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 2.6 นะครับ ภาพนี้เนี่ยมันโชว์ในเรื่องของ total RPO RPO คืออะไร RPO เนี่ยมันย่อมาจาก remaining performance obligation หรือ มูลค่าสัญญาที่ยังไม่รับรู้เป็นรายได้ หรือ เราจะมองว่าเป็น backlog ก็ได้ เป็นรายได้รอการรับรู้ในอนาคต แต่ คือถ้าเราพูดถึง backlog เนี่ยเรามักจะคิดถึง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าต้องบอกว่า backlog พวกอสังหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ secure มากนัก แต่ backlog ที่พูดถึงใน RPO เนี่ยมันมีความ secure ระดับหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า ตัว backlog เนี่ยมันโตขึ้นตลอด จาก 1.57 ใน Q3 ปีที่แล้ว ขึ้นมาเป็น 2.6 นะครับ year on year เนี่ยคิดเป็น อัตราการเติบโตประมาณ 65% นะครับ ถ้าดูเป็น short term RPO หรือว่า รายได้รอการรับรู้ภายใน 1 ปีเนี่ย มันโตประมาณ 56%แล้วก็ถ้าเป็น long term RPO หรือว่า รายได้รอการรับรู้มากกว่า 1 ปีเนี่ยมันโตประมาณ 74% นะครับ ส่วนด้านล่างจริงๆ ภาพก็จะค่อนข้างล้อกันไปกับ RPO นะครับ billing เนี่ยมันหมายถึงว่า มูลค่าบิลที่ออกให้กับลูกค้าภายในงวดนั่นแหละนะครับ มันก็โตประมาณ 49%นะครับ ยอดบิลจาก 823 ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,226 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ โอเค ภาพรวมสรุปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Palantir เดี๋ยว ขอ เปลี่ยนมากล้องหน้าแล้วมา recap อีกรอบหนึ่ง โอเค ก็ โดยสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมมองว่า top line เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ รายได้โต 65%แล้วก็ หลักๆเนี่ยก็จะมาจาก ฝั่งของ US โดยเฉพาะ US Commercial นะครับ เพราะเดิมทีเนี่ยเขาโตมากจากทางฝั่งของ US Government แต่ว่าเขาก็เริ่มขยาย ไปยังภาคเอกชน ทั้งเอกชนใน US แล้วก็เอกชนนอก US มากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพรวม Margin นะถึงแม้ว่ารายได้เพิ่มขึ้น มีการลงทุนใน AIP หรือว่า AI Platform มากขึ้น แต่ว่า Margin ก็ยังทำได้ดี สังเกตง่ายๆก็คือว่า รายได้โต แต่กำไรเนี่ยมันโตมากกว่านะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าสิ่งเดียวที่กังวลเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ valuation นะครับ ซึ่ง ถ้านักลงทุนมองว่า growth จะไม่ drop และในระยะยาวเนี่ยยังโตต่อได้ ผมก็คิดว่า Palantir เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าสนใจมาก พอสมควรนะครับ ส่วนตัวก็ติดตามมานาน แต่ว่าออกตัวก่อนว่าไม่ได้มีหุ้นตัวนี้นะครับ ในอนาคตผมคิดว่า ด้วยความที่พอมันเป็น Cyber Security in US โดยเฉพาะทางฝั่งของภาครัฐเนี่ย ภาครัฐเขาใช้ มันจะมี stickiness ที่สูงมาก นะครับ ความลับเยอะ <laughs> เขาคงไม่ใช้ไปเปลี่ยนเจ้าอื่น ถ้าไม่ได้แย่จริงๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า พอไปจับมือกับ NVIDIA ด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งผมคิดว่ายิ่งเทพเข้าไปใหญ่นะครับ ในอนาคตเราน่าจะได้เห็น แพลตฟอร์ม หรือว่า ระบบหรือว่าเทคโนโลยีตัวใหม่ๆที่ออกมา จากการร่วมมือกับ NVIDIA นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น Palantir ใครที่อยากให้ผมทำตัวไหนก็บอกเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ